สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ แล้วอาจารย์รักษ์อยากจะถามทุกท่านค่ะว่าได้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai หรือยังคะ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะ เพราะตอนนี้ค่ะ MThai ได้จับมือกับไทยประกันชีวิตมอบประกันอุบัติเหตุในวงเงินสูงถึง สามหมื่น บาทให้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยค่ะ โหลดกันได้ฟรีๆเลยนะคะ ทุกท่านจะได้เดินทางอย่างอุ่นใจในทุกช่วงเวลาค่ะ อย่าพลาดนะ สิ่งดีๆที่ทาง MThai จัดให้ มาถึงในช่วงของการเข้ารายการนะคะ เลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์กัน มาดูในเรื่องของการพยากรณ์กันค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะคะ เด่นในเรื่องงานนะ หน้าที่การงานมีความก้าวหน้าและยังได้เข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีชื่อเสียงด้วยนะคะสำหรับเรื่องการเงินกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยวันนี้มีเข้ามาเล็กๆน้อยๆประปรายเท่านั้นเอง สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพค่ะ มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์ค่ะ วันนี้ดวงการเงินนะคะ กับดวงโชคลาภมีเข้ามาให้เห็นจะๆกันเลยล่ะ รวมถึงการติดต่องานนะคะ หรือการติดต่อในเรื่องของเงินนะคะ ก็ได้ผลดีด้วยเช่นกัน ระมัดระวังค่ะ จะมีปัญหาเรื่องของความรักนะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีเรื่องปิดบังแฟนไว้นะคะ วันนี้ได้ร้อนๆหนาวๆกันบ้างละ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีขาวค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีพระแม่ลักษมี พระราหู แล้วก็หลวงพ่อทันใจค่ะ สามพระองค์นี้เสริมดวงการเงินกับโชคลาภนะ ส่วนหลวงพ่อบ้านแหลมกับองค์พระศิวะมหาเทพค่ะ จะเสริมดวงการงานให้มีความเจริญรุ่งเรือง เครื่องประดับที่จะเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นไข่มุก หยก แล้วก็เครื่องเงิน อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ หามาสวมใส่ติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำโชคลาภมาให้กับทุกๆท่านเลย สำหรับคนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในช่วงเดือนพฤษภาของรอบสัปดาห์นี้นะคะ เวลาจะทำบุญวันเกิดนะคะ ก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับการสมทบทุนในเรื่องของการสร้างสถานปฏิบัติธรรม หรือการสร้างถาวรวัตถุ จะเป็นโบสถ์เป็นวิหารได้หมดนะ อานิสงส์จะทำให้เรามีชีวิตมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ แล้วอาหารค่ะ จะใส่บาตรก็ดี ทำบุญหรือถวายสังฆทานก็ดีเนี่ย จะต้องมีปลาค่ะอยู่ในอาหาร ตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะ ให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความอยู่เย็นเป็นสุข มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาค่ะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ เน้นไปที่เลขสองกับเลขเก้า ชุดจับคู่ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า หก เก้า แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขสี่เลขหนึ่งเลขสามเลขแปดเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ชุดจับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขเก้าเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเน้นไปที่เลขสามกับเลขเก้าชุดจับคู่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่สิบห้าเลยนะคะทุกท่านค่ะอาจารย์รักษณ์บอกเสมอนะการทำบุญการทำทานนะคะจะเสริมดวงโชคลาภและก็เงินทองได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้วฟังรายการเสร็จอย่าลืมนะคะเข้าไปลงทะเบียนกับ MThai ค่ะนะคะเพื่อที่เราจะได้รับสิทธิ์ประกันอุบัติเหตุในวงเงินถึง สามหมื่น บาทตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะที่บริษัทไทยประกันชีวิตมอบให้เรานะคะขอให้ทุกคนนะคะมีแต่สิ่งดีๆมีโชคลาภร่ำรวยนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ